โอเค ไปครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Scene Director นะครับแบบ เปิดแสงสปอตให้กับตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เวลาถ่ายรูปตอนกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวผมปรับสภาพอากาศให้ดู เนี่ยแบบคือมันมืดแหละทุกคนเห็นปะ สมมติเราจะถ่ายรูปอะนะสมมติผมจะถ่ายรูปใช่ปะ เนี่ยคือแบบ มันไม่สว่างอ่ะคือมันถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยอ่ะ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ Scene Director นะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนก็ แต่ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็จะมาสอนท้ายคลิปนะครับ สอนโหลดแล้วก็สอนติดตั้งด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กด F10 นะครับ แล้วทุกคนก็ควบคุมโดยการกดเลข8นะครับ แบบนะกดขึ้นคือกดเลข8นะ ถ้าทุกคนจะกดแบบกดลงก็กดเลข2นะคือแบบใช้ตัวเลขนะ เนี่ย แล้วทุกคนมาตรงนี้นะนะแอดนะแล้วทุกคนกด นะทุกคนทำตามผมนะแล้วทุกคนก็กดเลข5นะกดเลข5เป็นการแบบกดตกลงอ่ะอย่างเงี้ย นะพอทุกคนกดเลข5ใช่ป่ะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วทุกคนก็กดเลข4นะให้มันเลื่อนมา แล้วทุกคนก็กดเลข8เลยนะให้มันเลื่อนขึ้น เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะทุกคนกดเลข5ครั้งหนึ่ง แล้วทุกคนก็พิมพ์ตามผมนะE V A แล้วทุกคนก็กด enter เลย ได้เลยนะ แล้วผมก็ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะ ให้ทุกคนมาเลื่อนตามผมเลยนะ1 2 3เนี่ยประมาณอันที่1 2 3 4 5ประมาณที่5นะ เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ทุกคนกดเลข5เลยนะเนี่ยมันก็จะแบบเป็นแสงอย่างเงี้ย แล้วมันกดได้อีกนะเนี่ยเห็นปะ แบบเวลาทุกคนถ่ายรูปก็แบบมันก็จะสวยมากขึ้นอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็ จะแบบทำให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมเสกรถมาก่อนแบบถ่ายจริงๆแหละ ถ้าทุกคนจะกดปิดทุกคนก็กด F10 นะมันก็จะหายไป เดี๋ยวผมก็ เสกรถมาก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเสกรถมาก่อน เดี๋ยวผมก็หาแบบที่มันไม่มีไฟเท่าไหร่ให้มันมืดๆหน่อย มันจะได้แบบ อะไรมันจะได้ดูง่ายดูออกง่ายว่าแบบ ว่าใช้กับไม่ใช้มันจะเป็นไง เข้าป่าแล้ว นี่นะผมหาแบบ เดี๋ยวก็ เนี่ยทุกคนก็ประมาณตรงนี้ก็ได้นะ มาตรงนี้นะ แป๊บนึงนะผมดูสภาพอากาศ เนี่ยทุกคนวะ นี่คือแบบหน้าเราจะมืดเลยนะดูดิ คือถ้าแบบถ่ายคือมันถ่ายไม่ได้อยู่แล้วคือมันถ่ายได้แต่มันไม่สวย เดี๋ยวผมแบบกดแบบพวกแอนิเมชันอะไรก่อนนะ ผมกดแอนิเมชันแบบ ท่านี้กันนะทุกคน เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยถ้าทุกคนไม่ใช้แบบScene Director นะเนี่ยมันก็แบบคือมันไม่มีไฟส่องอะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใช้แบบวิธีอื่นได้ป่ะนะแต่ผมก็มือใหม่อ่ะผมก็ใช้ Scene Director นะเนี่ยทุกคนก็กด F10 นะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ผมเปิดฮะ เห็นปะเนี่ยทุกคน คือมันก็สวยแล้วเว้ยเนี่ยเลย ไอ้แบบเนี่ยถ่ายรูปได้เลยนะ เนี่ย เห็นปะทุกคน สวยแหละ ผมกด stop animate ก่อน นี่ทุกคนมันก็จะแบบเป็นไฟเลยอะแบบ ไฟสปอร์ตอะดูดิ สปอตไลท์ไปเนี่ยดูดิส่องที่ตัวเห็นไหมมันก็แบบ สว่างอะ คือมันก็ถ่ายรูปได้สวยขึ้นอะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนโหลดและสอนติดตั้งตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนสอนโหลดและสอนติดตั้งนะครับโอเคครับหลังจาก ที่คุณผู้ชมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลย แล้วทุกคนก็เห็นครับว่า Scene Director นะแล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลดได้เลย เนี่ยแล้วทุกคนก็กดตรงนี้อีกทีนะดาวน์โหลด แต่คือผมดาวน์โหลดไปแล้วนะแล้วผมก็จะไม่ดาวน์โหลดซ้ำอ่ะ เนี่ย พอทุกคนโหลดเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะ นี่ ได้ไฟล์แบบนี้มาแล้วทุกคนก็กดไอ้นี่เลย แตกไฟล์นะ นี่เราสักครู่นี่จะได้ไฟล์นี้มา เนี่ยพอทุกคนได้ไฟล์นี้นะทุกคนก็เปิดมาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า เยอะอะดูดิ คืออันมันมีอันที่ไม่จำเป็นอันหนึ่งอันอะไม่จำเป็นนะทุกคนก็กดลบนะ let me นะมันไม่จำเป็นอะทุกคนก็กดลบไปเลย delete เลยนะกด delete เลย นี่คืออันที่จำเป็นนะแล้วก็ต้องลงนะ อย่างแรกเดี๋ยวผม ลงในตัวเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวทุกคนก็เปิด ไฟล์ตัวเกมอ่ะ เกมคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนก็เปิดตรงนั้นนะในเกมผมเกมแท้นะ Steam นี่ที่เก็บไฟล์ผมอยู่ตรงนี้นะแล้วทุกคนก็เนี่ยกดวางได้เลยนะ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะไอ้ตรงนี้ไว้แบบสำหรับติดตั้งใน OpenIV นะทุกคนก็กดลากอันนี้คือตรงนี้ไม่ต้องนะทุกคนก็กดลากได้เลย แต่ผมก็ลงเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะแบบขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังไม่ลงมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ โอเคแล้วผมไม่ลงซ้ำนะ โอเคแล้วผู้ชมลงตรงนี้เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวผมลบไปก่อนจะได้ไม่งงนะสุดอันนี้คือทุกคนลงเสร็จแล้วนะทุกคนมาเปิดตรงนี้อันนี้คือปิดได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนต้องกด OpenIV นะเราเปิด OpenIV มานะ ทุกคนกดWindows นะโอเค อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องรอสักนิดนึงนะ ก็ต้องหมุนเนี่ยโหลดอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอมันเด้งมาหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็กด Edit Mode นะ ถ้าทุกคนไม่กด Edit Mode มันก็แบบเขาเรียกมันจะแก้ไขไฟล์อะไรไม่ได้แบบ จะย้ายลงมามันก็ทำไม่ได้ลากลงมาอะไรก็ทำไม่ได้นะ จะลบไฟล์ก็ลบไม่ได้คือต้องกด Edit Mode ก่อนนะถึงจะแบบดัดแปลงไฟล์อะไรได้อย่างเงี้ย ถึงจะลงอะไรมาทับได้โอเค ก็ ทุกคนก็เหลืออันนี้นะ อันนี้นะทุกคนก็กดมาที่ อัปเดตนะแล้วก็ x64 แล้วก็ DLC pack นะแล้วทุกคนก็ เนี่ย เดี๋ยวผมย้อนแป๊บนึงนี่ทุกคนเห็นนี่นะทุกคนก็กด วางได้เลยนะลากวางได้เลยนะ โอเคพอทุกคนลากวางใช่ไหมทุกคนก็กดย้อนมานะ นี่ทุกคนกดตรงนี้เลยอัปเดตเลย โอเคนะมันจะเด้งมาหน้านี้นะ คุณผู้ชมไม่งงนะโอเคทุกคนก็กดอัปเดตจุด rpf นะ แล้วทุกคนก็กด common data แล้วทุกคนก็เลื่อนมาสุดเลยนะ มันจะเจอคำว่า DLC list นะแล้วทุกคนก็กด กด edit นะครับ แล้วทุกคนก็เลื่อนลงมา ไอตรงนี้ทุกคนก็ ก๊อปบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งมาก็ได้นะแต่ผมก๊อปตรงนี้เลยใกล้ๆนะCtrl C แล้วก็ทุกคนก็กด Enter มาอันหนึ่งให้มันเว้นแบบช่องว่างมา แล้วทุกคนก็กด Ctrl V นะมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วตรงนี้ทุกคนก็กดลบออกไปนี่ให้เป็นอย่างนี้นะ แล้วทุกคนมาที่ไฟล์เรานะที่เราจะลง ทุกคนก็กด เนี่ยคัดลอกชื่อมันนะ คัดลอกชื่อมันนะแล้วทุกคนก็มากด นี่ Ctrl V โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วทุกคนกดเซฟได้เลยนะ โอเคครับ อันนี้คือก็เป็นขั้นตอนที่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผู้ติดตามผมก็จะครบ 400 ซับแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ